โอ้ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ ค่อยๆลากค่อยๆลากลากขึ้นมาลากขึ้นมาเบาๆเบาๆใจเย็นนะโอ้วันนี้นะครับทดสอบเหยื่อของเซียนปั๊ดนะครับเจอของจริงเลยครับ ยี่สกนี่วะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเหยื่อเซียนปั๊ดกันนะครับ เป็นเหยื่อ ไฮเกรดนะครับแต่เราจะมาลองกัน
ตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยใช่ไหม
ตัวนี้ผสมน้ำเราใช้ได้เลยนะครับ เป็นสูตรแบบเข้มข้นนะครับ สูตร2นะครับ
น้ำก็ใช้น้ำที่บ่อเลยนะครับ อันนี้ใช้เหนียวมากนะครับ
อันนี้ก็ยังไม่ใช้เหนียวมากนะครับ เอาแบบฟุ้งๆนะครับ เรียกปลาเข้ามาก่อน นี่ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็อ่อยจุดที่จะตกสักหน่อยนะครับก่อนที่จะตก
ขั้นแรกก็จะใช้เป็น ตกตุ้งติ้งนะครับ2ขอ จีนุเบอร์1นะครับ
ชินุเบอร์1นะครับ ถ้าเทียบกับการมาซองสีฟ้าประมาณเบอร์อะไรครับ เบอร์
น่าจะประมาณเบอร์5เบอร์6ครับ
ประมาณเบอร์5เบอร์6ทรงจินุจะไม่มีตูดเนาะตูดแบน
ใช่ตูดแบน
ตูดแบนตูดรีบ ขาดสารอาหารนะครับ
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้เนาะโอเคครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
วันนี้บวกสดกันเลยนะครับหมายนี้ ไม่เคยมาครับไม่รู้จะเป็นยังไง ตกชิงหลิวด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมน้าชาตินะครับ วันนี้ก็ออกมาตกปลากับน้องมอสช่วงนี้น้ำท่วมนะครับก็ไม่รู้จะออกหมายทางไหนในแม่น้ำน้ำก็ท่วมหมดเลย พอดีมี น้าเซียนปั๊ดนะครับให้เหยื่อมาทดลองใช้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหยื่อของน้าเขาจะใช้ได้ผลหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผม ตกแบบตุ้งติ้งวิ่งสองขอนะครับ อุ้ย ระวังระวังเอามาโชว์หน่อย โอ้ตะกับโคตรใหญ่เลยนะครับของน้องมอสได้แล้วนะครับ ดูนะครับ
โคตรตะกับ
โคตรตะกับเลยครับ <laughs> โอเคครับเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหมาแล้วครับมาอีกแล้วครับ โอ้โหตะกับนะครับดูนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ
ไซโบนะ
แน่นอนจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ ลงเบ็ดได้แป๊บเดียวเองนะครับดูนะครับฝนมาอีกแล้ว ช่วงหน้าฝนนะครับก็จะตกปลากันลำบากหน่อยนะครับช่วงนี้ พยากรณ์อากาศก็บอกว่าไม่มีฝนแล้วนะครับวันนี้แต่ก็ไม่รอดครับ เอาละครับโอ้โหเอามาแล้วครับโอ้โห ที่ตะกับที่นี่มีแต่ตัวสวยๆนะครับดูครับ3 แต้มแล้วนะครับสวยๆเลย
ไม่รู้ว่าผมผสมมาอะไรแต่มันก็เละเลยดิ
คุณหายแล้วมด โอ้โห โอ้ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ แหมเหยื่อเขาดีจริงๆ แต้มที่เท่าไหร่แล้ว
แต้มที่สี่ครับ
แต้มที่4แล้วนะครับ หมอตะกลับนะครับ ลมพัดดูนะครับปลิวว่อนเลยครับ โอเคครับ อุปสรรคในการทำคลิปช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับดู เมื่อกี้ฝนเลยไปแล้ว เหมือนฝนจะย้อนกลับนะครับลมแรงกว่าเดิมอีกครับ อะไรมอสเข้าเหรอ เอาไงดีไปโอ้ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ ค่อยๆลากค่อยๆลากลากขึ้นมาลากขึ้นมาเบาๆเบาๆใจเย็นนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ตีสวะตีสวะ ไซส์ใหญ่ครับสวิงก็ไม่ได้มาด้วย โอ้โหตัวนี้เป็นโลครับ นี่เดี๋ยวเซียนปัดเขาแน่นอนจริงครับ เฮ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดอุ้ย ฉันต้องจับปากครับ ประคองไว้ก่อนนะ ไอ้มอส โอ้ย ตัวนี้โลครับตัวนี้โลครับ ของจริงครับของจริงครับดูนะ ลืมสวิงกันด้วย โอ้ แน่นอนจริงนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับทดสอบเหยื่อของเซียนปัดนะครับเจอของจริงเลยครับ โอ้โหสุดยอด โอเคครับ มอสเอาแล้วมอสละ โอ้โหกินเร็วมากเลยครับ ดูนะครับ โอ้โห
จะไซส์ big ๆเลยนะครับ
มีแต่ไซส์ big ๆเลยนะครับ โอเคครับโอ้โหสุดยอด ฝนก็จะมาปลาก็กินนะครับ ดูครับ ฝนจะมาอีกแล้วมอสพี่ว่ากลับกันดีกว่ามั้ง
ได้ครับ
โอเคเนาะ เดี๋ยวจะมาซ้ำใหม่วันหลังนะครับ วันนี้ฝนมากวนปลาก็เข้าดีเหยื่อที่นภัสให้เอามาทดสอบก็ใช้ดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูผลงาน ของเราวันนี้นะครับตกไม่นานนะครับตกแป๊บเดียวเอง โอเคเลยนะครับปลานิลไซส์ถึงโลไหม
น่าจะโลกว่า
น่าจะโลอยู่นะครับโลกว่าอยู่ตัวใหญ่ครับ แล้วก็ปลาตะกับก็มีแต่ไซส์สวยๆโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาซ้ำอีกรอบ โอเคครับผม เมื่อวานมากับน้องมอสโอ้โหฝนตกนะครับก็เลยรีบกลับ วันนี้ก็จะมาซ้ำอีกรอบนึง โอเคครับเหยื่อก็พร้อมแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเอาไกลๆหน่อยเด้อ ตรงที่มันขึ้นน่ะ
มาสะกิดเฉยๆ
วิ่งชนสายหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับนวัด
ครับผมสวัสดีครับ
ไอจุดนี้เขาให้ตกได้ไหมครับ
ได้ครับได้หน้าฝนนี่ตกได้อยู่
หน้าฝนตกได้นะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเป็นหน้าแล้ง
หน้าแล้ง ท่านกำนันไม่ให้ตกนะ
อ๋อถ้าเป็นหน้าแล้งกำนันท่านไม่ให้ตกเนาะ
ครับแกบอกว่าแกกลัวน้ำเสีย
อ๋อแต่หน้าฝนตกได้
ครับผม
ครับ เผื่อมีคนสอบถามเขาก็จะได้รู้กันเป็นแนวทางกันเนาะ
ครับผม
คือท่านกำนันเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งตรงนี้ขอสงวนไว้นะครับ กำนันบอกว่า กลัวน้ำเสียใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs>
จริงๆผมก็ไม่เข้าใจนะห้ามตกหน้าแล้ง
แต่หน้าฝนตกได้
<laughs> แต่หน้าฝนตกได้
โอเคครับถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับหน้าฝนตกได้แต่ถ้าหน้าแล้ง
ตกไม่ได้
ตกไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับ จุดนี้ที่ผมมาลงเบ็ดเมื่อวานนะครับที่ว่าฝนตกไล่นะครับ วันนี้น้าเขาก็มาตกด้วย วันนี้ก็มีเพื่อนและอีกอย่างก็จะได้เป็นข้อมูลด้วยนะครับว่าที่ตรงนี้ เป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผม โอ้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเซียนปั๊ดนะครับวันนี้มาเทสครั้งที่สอง ตีไปได้สักพักนะครับเข้าอีกแล้วครับ ใจเย็นเด้อยังไงก็อย่าให้หลุดนะ ได้ไหม จุ่มคันอย่าให้มันเห็นนะ ไอ้ยี่สกนี่วะ เย้คอมพีสครับ
กินถูกคันด้วยนะครับ
โอ้กี่กิโลเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ที่เหยื่ออยู่หรือว่าอยู่ที่คนตีหรือว่าอยู่ที่คนงัดเนี่ย <laughs> เอาขึ้นมาโชว์หน่อยสิ ว้าวมาแล้วนะครับแต้มแรกนะครับ โอเคครับผมอ้วนๆเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาซ้ำหมายเดิมนะครับ กับเหยื่อไอเซียนปั๊ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะได้ตัวเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับ
มอสทุ่นไปแล้วมอส เอ้ยมาแล้วครับ โอ้มาแล้วนะครับตะกับแต้มสวยๆเลย โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ไปตกน้ำเหรอ เฮ้ยตะเพียนตะเพียน ไปสวิง อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
สวิงอยู่ไหนสวิงอยู่ไหนสวิงอยู่ไหน
ตะเพียนตะเพียน เร็ว อุ้ยของใหญ่ของใหญ่ มาแล้วใจเย็นๆใจเย็นมอสใจเย็นรอก่อนใจเย็น โอ้ของใหญ่ครับของใหญ่มาแล้วนะครับ โอ้ ตักเป็นป่ะ โอ้ ใจเย็นใจเย็นเอาสวิงจุ่มลงน้ำสวิงจุ่มให้ เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง จุ่มลงน้ำไว้จุ่มลงน้ำไว้
เอายังได้ยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ต้องลงทุนขนาดนี้เลยนะ
ค่อยๆค่อยๆลากเข้ามาค่อยๆลากเข้ามาโอ้โหปลาไซส์สวยว่ะ ปลาเริ่มเข้าแล้วปลาเริ่มเข้าแล้ว ใจเย็นใจเย็นค่อยๆนะมอสใจเย็น ได้ โอ้ยมันเข้าปากแล้วไม่มีปัญหาโอเคโอ้ สุดยอดครับสุดยอด เหยื่อเซียนปั๊ดนี่แน่นอนจริงๆนะครับไหนเอามาโชว์หน่อยครับนะ
อ้วนปักเลย
อ้วนปักเลย โอเคครับ ปลามาแล้วครับ โอเคแต้มสวย เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ทุ่นมีอาการอีกแล้วครับ โอ้ย <laughs> ก็มีวืดกันได้นะครับ <laughs> มอสทุ่นหายแล้วอ่ะ ว้าวปลาอะไรครับมาดูกันครับ โอ้ โหอ้วนตับเลยอ่ะ โอ้โหกินอาหารไปเยอะเลยนะครับดู อ้วนตับเลยนะครับปลาหมอตะกับน้องนี้ โอเคครับได้ลุ้นเรื่อยๆครับ สุดยอดจริงๆนะครับเหยื่อเซียนปั๊ดของเขานะครับ โหตัวใหญ่อยู่เนี่ย ไซส์โลกว่าครับ ได้ลาบครับได้ลาบวันนี้ ยอดเลยนะครับเหยื่อเซียนปั๊ดนะครับ ผลงานการทดสอบเหยื่อของเซียนปั๊ดนะครับหมายนี้ไม่ได้มาตกไม่ได้อ่อยแล้วเราก็เข้ามาตกกันเลยปรากฏว่าอย่างที่เห็นเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปไหนกันดี
ต้องรอติดตามนะครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้ารอติดตามกันนะครับว่าจะไปที่ไหนยังไงนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับผม